บ่อยครั้งที่ฉันถามตัวเองว่า ฉันเกิดมาเพื่ออะไร และฉันก็ได้คำตอบว่า เพื่อแสวงหาความสุข และฉันถามตัวเองต่อไปว่า ความสุขคืออะไร ฉันบอกกับตัวเองว่า ความสุขคือการได้อยู่ดีกินดี มีสุขภาพที่ดี การมีคุณค่าในตนเอง ได้ทำในสิ่งที่ชอบ มีอิสรภาพในการคิด การตัดสินใจ การได้อยู่กับคนที่ฉันรัก มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีสังคมที่ดี และอีกมากมาย แต่ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ได้อย่างก็เสียอย่าง ไม่มีใครได้อะไรหมดทุกอย่าง ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรอยู่กับเรายั่งยืนตลอดไป จนสุดท้าย ฉันได้เข้าใจว่า การจะมีความสุขอย่างยั่งยืน คือการหันกลับมาดูแลรักษาใจตัวเอง เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด เวลาดีใจ อย่าคิดว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไป เวลาเสียใจ ให้บอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทำใจให้เป็นกลาง เพราะทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา